Hello everyone! Today, I'm going to teach you all how to ask information about new friends. สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นโมจะมาสอนพูด ถามข้อมูลเพื่อนใหม่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ประโยคแรก Hello, I'm Namo. What is your name? คุณชื่ออะไร เวลาน้องๆ ก็จะตอบชื่อเล่นสั้นๆ เช่น Hello, I'm Jenny. สวัสดี ฉันชื่อเจนนี่ ประโยคต่อไป How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ I'm จุดจุดจุด years old. ฉันอายุจุดจุดจุดปี ตรงนี้น้องๆ ต้องเติมอายุของตัวเองลงไปนะคะ ประโยคถัดมา Where are you from? คุณมาจากที่ไหน ถ้าสมมุติว่าอยู่ศรีขอรภูมิ ให้ตอบว่า I'm from ศรีขอรภูมิ แต่ถ้าน้องๆ ไปต่างจังหวัด แล้วมีคนมาถามว่า Where are you from? ให้น้องๆ ตอบว่า I'm from Surin. ฉันมาจากจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ค่ะ หรือน้องๆ ไปต่างประเทศ แล้วมีคนมาถามว่า Where are you from? ให้น้องๆ พูดว่า I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย และอีกตัวอย่างหนึ่ง เราอยู่ในพื้นที่ศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เพื่อนๆ หรือน้องๆ มาจากหลายๆ หมู่บ้าน เช่น มาจากบ้านระแงง มีคนถามว่า Where are you from? เราตอบได้ว่า I'm from Rangeng Village. ฉันมาจากหมู่บ้านระแงงได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ประโยคถัดถัดไป Have you got any pets? เธอมีสัตว์เลี้ยงไหม เวลาตอบ สมมุติว่า พี่นโมมีหมาสองตัว และแมวอีกสองตัว เราพูดได้ว่า Yes, I have got two dogs and two cats. ฉันมีหมาสองตัว และแมวอีกสองตัว หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง เรามีสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียว เช่น ฉันมีหมาหนึ่งตัว น้องๆสามารถพูดได้ว่า Yes, I have got a dog. ได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆ หรือน้องๆ ที่ไม่มีสัตว์เลี้ยง สามารถตอบได้ตามนี้เลยค่ะ No, I haven't หรือจะตอบเต็มประโยคได้ว่า No, I haven't got any pets. ไม่ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยง และสมมุติว่าเพื่อนถามเรา แล้วเราอยากถามเพื่อนกลับ เพื่อนๆน้องๆ พูดได้แบบนี้เลยค่ะ A. Have you got any pets? B. No, I haven't. What about you? ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยง แล้วเธอล่ะ มีไหม ไปต่อกันที่ประโยคถัดไปเลยค่ะ เธอทำอะไรหลังเลิกเรียน What are you going to do after school? เวลาตอบ สมมุติว่าหลังเลิกเรียน ทำการบ้าน I'm going to do homework. อ่านหนังสือสักเล่ม I'm going to read a book. เล่นฟุตบอลกับเพื่อน I'm going to play football with friends. เล่นเกม I'm going to play a game. ไปตกปลา I'm going to go fishing. และก่อนที่พี่นะโมจะลาไปในคลิปนี้ พี่สรุปประโยคคำถามให้อีกรอบนะคะ What is your name? คุณชื่ออะไร How old are you? เธออายุเท่าไหร่ Where are you from? เธอมาจากที่ไหน Have you got any pets? เธอมีสัตว์เลี้ยงไหม และประโยคสุดท้าย What are you going to do after school? เธอทำอะไรหลังเลิกเรียน ประโยคง่ายๆที่เราใช้เป็นประจำ เพื่อนๆและน้องๆ อย่าลืมไปฝึกพูดบ่อยๆกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า See you again next time. Goodbye.